สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ก็ในคลิปนี้นะคะเฟิร์นจะมาพูดในเรื่องสัญญาณจากจักรวาลคอยนำทางคุณนะคะ คุณเชื่อไหมคะว่าชีวิตของคุณเนี่ยค่ะ จักรวาลได้จัดเตรียมเอาไว้ให้ทั้งหมดแล้ว จักรวาลคอยส่งสัญญาณมาบอกคุณเสมอ สัญญาณที่คอยตอบคำถามคุณ หรือ confirm สิ่งที่อยู่ในใจของคุณ จักรวาลพยายามจะเชื่อมโยงคุณเสมอ เพื่อให้คุณวางใจ เวลาที่คุณมีคำถามอยู่ภายใน ว่าเรื่องนี้คุณควรตัดสินใจแบบนี้ใช่ไหม คุณมาถูกทางแล้วใช่ไหม หรือบางทีคุณอาจจะน้อยใจกับตัวเองว่าทำไมถึงรู้สึกโดดเดี่ยว ทำไมไม่มีใครเข้าใจคุณเลย แต่คุณรู้ไหมคะว่า ถ้าคุณหมั่นสังเกตสถานการณ์รอบๆตัวคุณดูให้ดีๆนะคะ คุณจะเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างที่จักรวาลส่งมาเพื่อคุณโดยเฉพาะค่ะ เพื่อทำให้คุณมีกำลังใจ เพื่อทำให้คุณรู้สึกวางใจมากขึ้น รู้สึกอบอุ่น เพราะคุณจะรู้ว่ามีใครกำลังนำทางคุณอยู่นั่นเองค่ะ เรื่องของจักรวาลนะคะ จะต้องใช้พลังของความศรัทธาค่ะ และจิตวิญญาณภายในของคุณในการเชื่อมพลังนั่นเองค่ะ แต่ว่าผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ มักใช้โลกภายนอกเป็นตัวตัดสิน และเพราะแบบนี้แหละค่ะ จึงทำให้เราอยู่ห่างจากพลังงานของจักรวาล ในคลิปนี้นะคะ เฟิร์นอยากให้คุณลองตั้งใจว่า จักรวาลเนี่ยกำลังอยากบอก หรืออยากสื่อสารอะไร และจักรวาลมักมีวิธีการสื่อสารที่หลากหลายมากๆค่ะ จนคุณเองก็อาจจะคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะคะ ซึ่งสัญญาณของจักรวาลเนี่ยค่ะ จะเป็นเหมือนปาฏิหาริย์เลยค่ะ เป็นความรักอันบริสุทธิ์แล้วก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะ คุณจะเห็นสัญญาณจากจักรวาลได้แบบถูกที่ถูกเวลาตามช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ หรือที่เรียกว่า Divine Timing นั่นเองค่ะ เมื่อคุณได้รับเลือกให้เห็นสัญญาณต่างๆเหล่านั้นนะคะ และสิ่งที่คุณต้องทำก็คือการตีความสัญญาณนั้นๆ โดยใช้สัญชาตญาณภายในของคุณเท่านั้นค่ะ วงเล็บเลยนะคะว่าเท่านั้นค่ะ อย่าใช้สมองในการคิดสงสัยเป็นอันขาดค่ะ เพื่อให้ภายในของคุณได้ทำงานได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ และเมื่อได้รู้วิธีการรับสัญญาณจากจักรวาลแล้วนะคะ จากนี้ไปนะคะจะเป็นการยกตัวอย่างสัญญาณจากจักรวาลแบบเป็นข้อๆ เพื่อให้คุณได้เข้าใจในเวลาที่จักรวาลส่งสัญญาณมาถึงคุณนะคะว่ามีการส่งสัญญาณในรูปแบบใดบ้างนะคะ ก็ข้อ1นะคะ สัญญาณจากตัวบุคคลค่ะ จักรวาลจะส่งสัญญาณมาทางบุคคลอย่างเช่น การที่มีคนส่งข้อความมาหาคุณ หรือโทรมาบอกอะไรคุณ หรืออาจจะเป็นการที่คุณได้รับสัญญาณจากวิดีโอ YouTube หรือ Podcast ค่ะ ซึ่งจะมีความเชื่อมโยงกับสิ่งที่คุณกำลังสงสัย หรือว่ากำลังถามอยู่ในใจและอยากได้คำตอบอยู่นั่นเองค่ะ คุณจะต้องใช้การหยั่งรู้เท่านั้น ถึงจะเข้าใจสัญญาณ เช่น สถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่า คุณอยากจะลาออกจากงานนี้มากๆเลย แต่ว่าคุณนะคะ ไม่แน่ใจว่าควรจะลาออกดีไหม มันจะโอเคจริงๆไหม แล้วอยู่ดีๆอะค่ะ ก็มีเพื่อนร่วมงานโทรมาพูดกับคุณว่า ฉันไม่ชอบงานนี้เลย หัวหน้าเขาหลอกฉันว่าจะขึ้นเงินเดือนให้ แต่ก็ไม่ยอมขึ้นให้สักที เนี่ยแหละค่ะ เป็นสัญญาณว่าจักรวาลส่งสัญญาณมาทางผู้คนเพื่อบอกคุณว่าคุณควรลาออกจากงานนี้ได้แล้วนั่นเองค่ะ สิ่งที่คุณคิดนั้นถูกต้องแล้วนั่นเองค่ะ นะคะ แล้วก็ข้อ2นะคะ ความบังเอิญที่ไม่บังเอิญค่ะ สัญญาณที่ดูเหมือนเป็นความบังเอิญแบบนี้นะคะ ก็จะเกิดขึ้นได้บ่อยๆเลยค่ะเป็นเหมือนความบังเอิญที่เป็นความโชคดี เช่น การเห็นอะไรเดิมๆ ซ้ำๆ ย้ำๆ ตัวอย่างเช่น คุณขับรถไปทำงาน แล้วเจอเด็กถือลูกโป่งสีเขียวข้ามถนน พอถึงที่ทำงานก็ยังไปเจอลูกโป่งสีเขียวอยู่หน้าประตูที่ทำงานอีก และพอขับรถกลับมาถึงบ้าน ก็เจอลูกโป่งสีเขียวผูกไว้ที่บ้านข้างๆอีก เหตุการณ์ตลอดทั้งวัน คุณเจอแต่ลูกโป่งสีเขียว แบบเดิม ซ้ำๆ ย้ำๆ เนี่ยแหละค่ะ คือความบังเอิญที่ไม่บังเอิญนะคะ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ทรงพลังจากจักรวาลค่ะ แล้วถ้าคุณเจอ คุณก็จะเจอแบบนี้ได้บ่อยๆเลยค่ะ เพื่อบอกคุณว่ามีพลังงานที่ยิ่งใหญ่กว่าคุณมากๆ กำลังจัดการสิ่งต่างๆให้กับคุณอยู่นะ เป็นการส่งสัญญาณแบบตรงๆ ชัดๆ มาหาคุณเลยนั่นเองค่ะ เพื่อบอกว่าคุณมาถูกทางแล้วนะคะ และต่อมาข้อที่3ค่ะ การเห็นชุดตัวเลขซ้ำๆ หรือ Angel Number ซึ่งเป็นการเห็นชุดตัวเลขที่คุณอาจจะเห็นที่จอโทรศัพท์มือถือ แบบเหลือบไปมองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ แล้วก็เห็นแบบเนี้ยซ้ำๆบ่อยๆ หรืออาจจะเห็นตามป้ายทะเบียนรถ ใบเสร็จต่างๆ บิลต่างๆ บอกได้เลยค่ะว่า เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เหตุบังเอิญแน่นอนค่ะนะคะ เช่น การที่คุณเห็นชุดตัวเลขเหล่านี้นะคะ ก็คือ 11 11 44 44 8 8 8 1 7 1 7 1 4 4 1 อะไรแบบนี้ค่ะนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าชุดตัวเลขเหล่านี้คือชุดตัวเลขจากจักรวาลค่ะ ที่ส่งมาบอกคุณว่าคุณมาถูกทางแล้วนะคะ ซึ่งแต่ละชุดตัวเลขจะมีความหมายเฉพาะตัวนะคะ ซึ่งคุณก็สามารถที่จะหาความหมายเพิ่มเติมของ Angel Number ในแต่ละชุดตัวเลขนี้ได้ จากในคลิป YouTube ก็มีค่ะนะคะ มีคนทำไว้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็สามารถที่จะไปดูเพิ่มเติมได้นะคะ ว่าจักรวาลต้องการสื่อความหมายสิ่งใดมาถึงคุณนั่นเองนะ แล้วก็ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ก็คือเพลงที่อยู่ดีๆก็ผุดขึ้นมา หรือผ่านไปได้ยินสังเกตได้เลยค่ะว่าบางทีอยู่ดีๆก็จะมีเพลงผุดขึ้นมาในหัว ให้คุณได้รับรู้แบบเป็นท่อนเพลงสักท่อนหนึ่งแบบนี้ค่ะ หรือการที่คุณไปยังสถานที่ใดๆก็ตาม แล้วอยู่ดีๆก็มีคนเปิดเพลงหรือว่าร้องเพลงนั้นขึ้นมา และถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่ภายในคุณนะคะ หรือรู้สึกว่าต้องไปหาเนื้อเพลงเพิ่มเติมเนี่ยค่ะนะคะ เพลงเหล่านั้นแหละค่ะคือสัญญาณที่สื่อถึงความหมายบางอย่างจากจักรวาลเพื่อคุณนะคะ อาจเป็นเพลงที่มาเพื่อให้กำลังใจนะคะ เมื่อคุณต้องการ เมื่อคุณกำลังรู้สึกท้อแท้ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอยู่ หรืออาจจะเป็นเพลงที่คนที่คุณรู้จักนั้นมีความชอบ หรือเป็นเพลงที่เขาเคยส่งให้กับคุณแบบนี้ค่ะเพลงเหล่านี้ล้วนเป็นสัญญาณจากจักรวาลอย่างมีนัยยะแน่นอน ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นการที่ต้องรับรู้ได้แบบเฉพาะบุคคลจริงๆค่ะว่าจักรวาลต้องการสื่อสิ่งใดถึงคุณนะคะ แล้วก็ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ความคิดที่แวบขึ้นมาค่ะ การที่บางทีคุณเกิดมีความคิดใดๆแวบขึ้นมาในหัวเนี่ยค่ะ หรืออาจจะเป็นการที่มีไอเดียอะไรบางอย่างผุดขึ้นมาเนี่ยค่ะ ให้คุณลองตั้งใจหาความหมายดูนะคะ เช่น คุณคิดแวบขึ้นมาว่าเพื่อนคนสนิทของคุณเป็นยังไงบ้างนะ นั่นแปลว่าคุณต้องลองโทรหาเพื่อนคนนั้นดูค่ะ ในตอนนั้นเลยค่ะ เพราะว่าเขาอาจจะกำลังอยากมีใครสักคนรับฟังเขาในเวลานั้นก็ได้ หรือมีคำสั้นๆผุดขึ้นมาในหัว โดยที่คุณเองก็ยังไม่ได้รู้ความหมายของคำนั้นๆเลยอะค่ะ ว่ามันหมายถึงอะไรนะคะ ก็ถ้าเป็นอย่างเงี้ยให้คุณลองค้นหาความหมายดูได้ค่ะนะคะ ตามพี่เกิลก็ได้ค่ะนะคะ คุณอาจจะได้รับคำตอบอะไรบางอย่างก็ได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ข้อที่ 6 นะคะ ข้อความที่สอดคล้องกับสัญญาณทางร่างกายค่ะ อาจจะเป็นข้อความที่เมื่อคุณกำลังขับรถอยู่ แล้วเห็นข้อความบนป้ายโฆษณาตามทาง หรือการที่คุณเข้าดู YouTube แล้วเจอข้อความที่หน้าปกคลิป เหมือนตอบคำถามให้กับคุณ เช่น ในเวลานั้นคุณอาจทำงานเหนื่อยๆ แล้วคุณกำลังคิดว่าควรลาพักร้อนไปเที่ยวดีไหม แล้วคุณเงยหน้าไปเจอป้ายโฆษณากับรูปทะเลเขียนว่าเหนื่อยนักก็พักสักหน่อย นั่นเป็นสัญญาณว่าคุณควรลาเพื่อไปเที่ยวทะเลนั่นเองค่ะ หรือเจอปกคลิป YouTube เขียนว่าช้าลงอีกนิดชีวิตสำเร็จแน่ ซึ่งพอดีกับที่ตอนนั้นน่ะคุณกำลังใช้ชีวิตแบบเร่งรีบเร็วแรงมากๆ มากเกินไปจนรู้สึกเหนื่อยล้า เนี่ยแหละค่ะล้วนเป็นสัญญาณจากจักรวาล ซึ่งเวลาที่คุณเจอข้อความอะไรประมาณนี้ค่ะ ให้คุณใช้สัญชาตญาณของคุณเพื่อตีความได้เลยนั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ ความฝันค่ะ เป็นสัญญาณอีกรูปแบบหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆเลยค่ะนะคะ จากจักรวาลค่ะ บางคนเนี่ยฝันแม่นมากๆเลย ออกมาเป็นภาพเป็นเสียงที่เหมือนจริง แล้วพอเวลาผ่านไปก็ได้เจอเหตุการณ์เหล่านั้นจริงๆนะคะ เหมือนกับในความฝันแบบเป๊ะๆเลยอะค่ะนะคะ หรือคุณเนี่ยอาจจะเคยฝันอะไรที่ดูจริงมากๆไหมคะ แบบเช่น คนที่คุณเคยเจอในฝันแล้วเขาพูดอะไร หรือว่าคุณรู้สึกยังไง แล้วคุณก็ยังฝันซ้ำๆเห็นคนคนเดียวกันไปสถานที่เดิมๆ หรือคุณอาจจะเคยฝันร้ายแบบซ้ำๆ ซึ่งเป็นสัญญาณว่านั่นคือความกลัวลึกๆของคุณ หรือฝันว่าคุณเข้าไปอยู่ในห้วงเวลาหนึ่ง ซึ่งได้อยู่กับใครในอดีต ซึ่งความฝันแต่ละความฝันเนี่ยค่ะ คือสัญญาณที่คมชัดมากๆที่จักรวาลส่งตรงมาถึงคุณนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 8 ค่ะ สัญลักษณ์จากธรรมชาติค่ะ อาจจะเป็นสีต่างๆ ดอกไม้ สัตว์ ขนนก ก้อนหิน หยดน้ำใสๆ สัญลักษณ์ทั้งหมดนี้ล้วนมีความหมายค่ะ ให้สังเกตว่าคุณชอบเห็นอะไรอยู่บ่อยๆ ซึ่งการเห็นอาจเป็นการเห็นได้ผ่านทางรูปภาพ หรือจะเป็นของจริงก็เป็นไปได้ทั้งนั้นค่ะ เช่น ถ้าการที่คุณเห็นเหยี่ยวเนี่ยค่ะ หมายถึงการเพิ่มพลังทางจิตวิญญาณให้กับคุณ คุณอาจจะถึงเวลาพุ่งทะยานแล้วค่ะ ถ้าเห็นสีแดงคือความมั่นคง ปลอดภัย และความโชคดี ถ้าเห็นขนนก ตกลงมาตรงหน้าคุณเนี่ยค่ะ จักรวาลมาบอกทักทายสวัสดีคุณนั่นเอง เพื่อจะบอกว่าพลังงานศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างๆคุณนะ และยังมีสัญลักษณ์จากธรรมชาติอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ซึ่งคุณเนี่ยก็สามารถที่จะไปหาความหมายเพิ่มเติมได้ในตามเว็บไซต์ต่างๆ หรือว่า Pickle ก็ได้อะค่ะนะคะ เพราะว่าแต่ละสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ที่จักรวาลส่งมาเนี่ยค่ะนะคะ ก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะ คุณก็จะได้รู้ว่าจักรวาลต้องการสื่อความหมายใดถึงคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ข้อที่ 9 ค่ะ ความรู้สึกลึกๆ หรือการรู้บางอย่าง ซึ่งมักจะเป็นความรู้สึกที่คุณรู้ว่าสิ่งนี้แหละใช่หรือไม่ใช่ หรือการถูกเรียกจากจักรวาลที่ไม่ทำไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะนะคะ และยิ่งถ้าคุณได้ยินข้อความหรืออ่านเจอในหนังสือที่บอกสิ่งที่อยู่ในใจคุณ และคุณไม่รู้ว่าทำไมแต่รู้สึกว่ามันใช่ มันจริง นั่นคือภายในคุณกำลังตื่นขึ้นค่ะ มีความจริงอันลึกซึ้งของจักรวาลที่ฝังอยู่ในคุณ เมื่อคุณได้ยินเกี่ยวกับความจริงนี้ คุณจะรู้สึกถูกปลุก เหมือนปัญญาเกิดและรู้สึกถูกดูดเข้าไปอย่างไม่อาจที่จะหลีกเลี่ยงได้เลยค่ะ ก็ให้ลองฟังความจริงจากจักรวาลดูนะคะ แล้วก็ต่อมาข้อ 10 ค่ะ ส่งสัญญาณผ่านทางสิ่งของค่ะ จักรวาลก็สามารถที่จะส่งสัญญาณมาตรงๆแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ เช่น คุณกำลังหาอะไรบางอย่าง แล้วอยู่ดีๆก็มีของชิ้นหนึ่งหล่นลงมา พอคุณลองเปิดดูเนี่ยค่ะ ก็พบว่ามีความหมายที่เป็นคำตอบในสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ในใจ หรือสถานการณ์ที่คุณกำลังคิดว่าจะเอายังไงกับงานที่ทำอยู่นี้ดี แล้วอยู่ดีๆก็มีเพื่อนให้หนังสือเกี่ยวกับงานของคุณ เหมือนภายในคุณเนี่ยค่ะ ส่งเสียงบอกจักรวาลออกไป แล้วคุณก็ได้รับสิ่งนั้นมา หรือบางทีในสิ่งของนั้น มีคำตอบอะไรที่ตอบคำถามที่คุณถามอยู่ในใจ นั่นแหละค่ะ คือคำตอบที่จักรวาลส่งมาโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 11 ค่ะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขัดข้อง สัญญาณนี้นะคะ อาจเป็นการที่อยู่ดีๆ สัญญาณมือถือของคุณก็หายไปดื้อๆ หรือไฟล์อะไรบางอย่างเกิดมีความเสียหายขึ้นมา หรือพอคุณส่งเมลแล้วเกิดค้างขึ้นมา ซึ่งเนี่ยค่ะ เป็นสัญญาณอีกรูปแบบจากจักรวาลเลยค่ะ ที่มาเพื่อแจ้งเตือนคุณว่ายังไม่ถึงเวลาดำเนินการนะคะ ในเรื่องนั้นๆที่คุณกำลังทำ ที่คุณพยายามที่จะทำอยู่นะคะ ให้คุณเนี่ยใจเย็นๆก่อนค่ะ แล้วก็ให้รอก่อน ให้คุณเลือกที่จะโฟกัสที่ความสุขในปัจจุบันไปก่อนค่ะ ยังไม่ต้องไปใส่ใจกับสิ่งตรงนั้นนะคะ ยิ่งถ้าการที่ส่งข้อความแล้วไม่ไปอะค่ะ นั่นชัดเจนมากๆเลยว่าจักรวาลกำลังปกป้องคุณอยู่ เพื่อไม่ให้คุณส่งข้อความนั้นไปค่ะ เพราะอาจส่งผลเสียต่อคุณในภายหลังได้นั่นเองค่ะ ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีที่จักรวาลส่งมาเพื่อเตือนคุณเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อ 12 ค่ะ ความเจ็บป่วยตามร่างกายค่ะ อาการความเจ็บป่วยต่างๆ คืออีกสิ่งที่จักรวาลส่งสัญญาณมาให้คุณ เพื่อบอกคุณว่าคุณกำลังใช้ชีวิตผิดๆอยู่นะ ให้คุณลองเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ได้แล้ว หรืออาจมีสัญญาณอีกรูปแบบเช่น อยู่ดีๆ คุณก็มีผื่นขึ้นทุกครั้ง เวลาที่ไปพบปะพูดคุยกับใครบางคนนะคะ ซึ่งนั่นอาจเป็นสัญญาณว่าจิตใจคุณไม่ไหวกับคนคนนี้แล้วค่ะ หรือเขามีพลังงานลบต่อคุณนั่นเองค่ะ ให้คุณเลือกที่จะหลีกเลี่ยงที่จะพบเจอกับบุคคลผู้นั้นนะคะ และในหลายๆครั้งค่ะ ถ้าคุณเกิดความเจ็บป่วยขึ้นมา ให้คุณหาสาเหตุจากเรื่องของจิตใจคุณด้วยในทุกครั้งค่ะนะคะ เพราะอาการเจ็บป่วยเหล่านั้นนะคะ อาจเกิดเพราะสภาพจิตใจของคุณที่ยังไม่ได้รับการเยียวยารักษา ซึ่งถ้าคุณได้รับการเยียวยารักษา อาการที่คุณเป็นอยู่นั้นก็อาจจะหายไปเป็นปลิดทิ้งเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็มาที่ข้อที่ 13 นะคะ มีเหตุให้ต้องถอยออกมา หรือล่าช้ากว่าเดิมค่ะ อาจเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ดีๆ ไฟล์บินของคุณก็ถูกเลื่อนออกไป หรือโดนเลื่อนนัดสัมภาษณ์งาน หรือความสัมพันธ์ที่ต้องจบลงแบบกะทันหันนั่นเองค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสัญญาณจากจักรวาลที่มาเพื่อปกป้องให้คุณปลอดภัย ให้คุณได้ออกมาจากอะไรที่ไม่ใช่ เพื่อถอยไปจัดการอะไรให้เรียบร้อย ก่อนที่คุณจะได้รับในสิ่งที่ใช่สำหรับคุณนั่นเองค่ะ ซึ่งในตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่โอเคเลยนะคะ มันเหมือนกับจิตใจของคุณถูกกระแทก แต่จักรวาลเนี่ยค่ะกำลังจัดเตรียมในสิ่งที่ใช่ที่มันเป็นของคุณจริงๆเอาไว้สำหรับคุณค่ะ หรือเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังอยู่ในสภาวะคลื่นพลังงานต่ำ ดังนั้นจักรวาลเลยต้องให้คุณถอยออกมาก่อน เพื่อปรับคลื่นพลังงานใหม่ ให้ไปสู่คลื่นพลังงานที่สูงขึ้นอีกครั้ง ก่อนที่จะได้รับในทุกสิ่งที่คู่ควรกับพลังงานของคุณจริงๆนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่ 14 ค่ะ ทุกสิ่งดูแตกสลายไปหมดเลยแบบนี้ค่ะ ซึ่งในบางช่วงชีวิตนะคะ คุณอาจรู้สึกว่าทำไมชีวิตถึงดูพังไปซะทุกเรื่องเลย ทั้งการที่คุณได้ถูกให้ออกจากงาน หรือการที่คุณต้องเลิกกับแฟน สูญเสียทรัพย์สิน คือมันประเดประดังเข้ามาหมดเลยนะคะ ซึ่งเนี่ยคือบทเรียนจากจักรวาลเพื่อให้คุณเลิกยึดติดและกล้าที่จะปล่อยและไม่ฝืนนะคะ ให้คุณได้ยอมจำนน เพราะจักรวาลเนี่ยกำลังจะทำให้คุณได้เกิดใหม่ในร่างเดิมค่ะ และได้เรียนรู้ความหมายของชีวิต เพื่อยกระดับคุณให้อยู่ในคลื่นพลังงานที่สูงมากขึ้น และให้คุณได้เริ่มทำสิ่งใหม่ๆที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ เหมือนเป็นโอกาสที่ให้คุณได้ตื่นรู้และให้คุณได้คิดเกี่ยวกับชีวิตของตัวเองที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะ และก็ยังให้คุณได้เชื่อมต่อกับตัวตนภายในของคุณอย่างแท้จริงอีกด้วยค่ะ แล้วก็ต่อมาข้อที่ 15 นะคะ ทุกสิ่งในชีวิตดูลื่นไหลไปตามพลังจักรวาล เป็นขั้วตรงข้ามกับทุกสิ่งแตกสลายกับข้อเมื่อกี้เลยค่ะนะคะ เพราะเมื่อคุณมาสู่จุดนี้แล้วอะค่ะ คุณจะรู้สึกดีมากๆเลยค่ะนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณเดินมาถูกทางแล้ว แล้วก็มีโอกาสที่ดีๆเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างมากมายเลยค่ะ และสิ่งที่คุณ manifest เนี่ยก็กำลังส่งผล ซึ่งนั่นน่ะแปลว่าคุณได้ทำการเชื่อมต่อกับจักรวาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ยินดีด้วยนะคะ และคุณก็จะยิ่งได้รับสัญญาณอันอบอุ่นและงดงามจากจักรวาลยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ จะได้รับสัญญาณถี่มากยิ่งขึ้น ตรงหน้าคุณเลยค่ะ สิ่งที่คุณต้องมีคือการวางใจในจักรวาลต่อไปนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 16 ค่ะ เกิดสภาวะต่างๆ ระหว่างการนั่งสมาธิค่ะ เมื่อคุณได้อยู่ในสภาวะของปัจจุบันอย่างแท้จริงนะคะ คุณสามารถที่จะวางเฉยได้ และได้ปลดปล่อยอารมณ์ ปล่อยสิ่งที่ผุดเข้ามาและได้เข้าไปเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง จักรวาลจะส่งคำตอบที่คุณถามตัวเองอยู่ภายในใจมาให้ค่ะ หรือที่เรียกกันว่าความคิดผุดรู้หรือปัญญาญาณนั่นเองค่ะ ให้คุณนั่งสมาธิแบบเนี้ยต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะนะคะ แล้วก็ให้ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ เพราะว่าตัวรู้ของคุณกำลังทำงาน และคุณจะได้รับสัญญาณจากจักรวาลที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เหมือนเป็นการสื่อสารแบบตรงๆเลยนั่นเองค่ะนะคะ และก็มาถึงข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 17 ค่ะ คนรอบๆตัวกำลังทำในสิ่งที่คุณคิดจะทำ เช่น คุณรู้อยู่ภายในว่าคุณต้องเลิกกินเนื้อสัตว์ แล้วคุณก็เจอเพื่อนคนหนึ่ง แล้วเพื่อนของคุณก็พูดว่า ตอนนี้เขาไม่กินเนื้อสัตว์แบบถาวรแล้วนะ แล้วก็มีคนส่งสลัดมาให้คุณบ้าง เดินไปเจอเองบ้าง หรือเจอคำแนะนำตรงๆจากใครสักคนในเรื่องนี้อะค่ะ ซึ่งสัญญาณแบบนี้ถ้าเกิดซ้ำๆนั่นแปลว่าคุณต้องเลิกกินเนื้อสัตว์ได้แล้วล่ะค่ะ ถึงคุณจะยังอยากกินอยู่ก็ตาม แต่ถ้าคุณกล้าที่จะทำตามสัญญาณที่จักรวาลส่งมาบอก เฟิร์นก็บอกได้เลยค่ะว่าคุณจะได้รับแต่ในสิ่งที่ดีกับคุณจริงๆอย่างแน่นอนค่ะ เพราะจักรวาลมีวิธีการล้ำๆในการส่งสัญญาณมาให้คุณอยู่เสมอในหลายๆรูปแบบเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกที่จะทำเป็นมองไม่เห็นและผลักไสสัญญาณนั้นออกไปหรือเปล่า เพราะบางสัญญาณนะคะ คุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะทำตาม แต่ให้คุณรู้ไว้นะคะว่า จักรวาลเนี่ยค่ะ จะส่งสัญญาณมาเพื่อปกป้องคุณเสมอ และเพื่อให้คุณได้รับในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณเสมอค่ะ และยังมอบสิ่งที่จะทำให้คุณได้ยกระดับพลังงานนะคะ จักรวาลจะคอยชี้แนะแนวทางและให้คำตอบกับคุณ แต่บางสัญญาณที่จักรวาลส่งมา อาจทำให้คุณรู้สึกกลัว รู้สึกใจสั่นๆ และไม่กล้าที่จะทำตาม แต่ถ้าคุณได้ลองตัดสินใจที่จะทำตาม ทั้งที่ใจยังสั่นๆอยู่นั่นแหละค่ะ และถ้าคุณไม่ตัดตัวเองออกจากการเชื่อมต่อกับจักรวาลไปซะก่อนนะคะ เฟิร์นบอกได้เลยค่ะว่า คุณจะได้รับในสิ่งที่ทำให้ใจของคุณพองฟูมากๆอย่างแน่นอนเลยค่ะ เพราะจักรวาลรู้ว่าอะไรที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณที่สุด และรู้ว่าคุณต้องการอะไรเสมอ รู้แม้กระทั่งสิ่งที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับตัวคุณเองเลยด้วยซ้ำค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้คุณเลือกที่จะวางใจในจักรวาลค่ะ และอย่าลืมว่าคุณเองก็เป็นลูกรักคนเก่งของจักรวาลเช่นกันนะคะ ก็จบแล้วนะคะกับสัญญาณจากจักรวาลนะคะ ทั้งหมด 17 สัญญาณนะคะ ที่เฟิร์นได้ยกตัวอย่างมานะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ มีใครเคยพบเจอสัญญาณใดบ้างเอ่ย แล้วก็มีใครที่สามารถที่จะเชื่อมต่อติดแล้วนะคะ กับสัญญาณของจักรวาลนะคะ มีการได้รับสัญญาณจากจักรวาลแบบถี่ๆแล้วบ้างเอ่ย ก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้นะคะ ก็ เนี่ยค่ะ คลิปเนี้ยเฟิร์นก็อยากที่จะทำให้กับทุกคน ซึ่งเฟิร์นเองก็ได้รับสัญญาณมาค่ะว่าให้ทำในเรื่องนี้นั่นเองนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นการที่ช่วยให้คุณเนี่ยค่ะได้เข้าใจสัญญาณจากจักรวาลมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าบางคนบางทีจักรวาลส่งสัญญาณใดมานะคะ ก็ยังละเลย เพราะว่าไม่เข้าใจ เพราะว่ายังเชื่อมไม่ได้ เพราะว่ายังแบบว่าเหมือนไม่รู้ว่านี่คือเป็นสัญญาณจากจักรวาลอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ เฟิร์นก็เลยได้ทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ ที่เกี่ยวข้องกับสัญญาณจากจักรวาลนั่นเองนะคะ ก็ยังไงก็ลองสำรวจดูนะคะ ว่าคุณได้รับสัญญาณแบบไหนจากจักรวาลมาแล้วบ้างนะคะ แล้วก็แน่นอนเลยค่ะว่าถ้าคุณน่ะใส่ใจนะคะในบรรยากาศรอบๆเนี่ยค่ะ คุณจะรู้ได้เลยค่ะว่าจักรวาลเนี่ยค่ะ ส่งสัญญาณมาให้คุณอยู่โดยตลอดจริงๆค่ะนะคะ ก็ค่อยๆเดินไปในเส้นทางนี้นะคะ เพราะว่าเฟิร์นบอกเลยว่าคุณจะไม่มีทางหลงทางอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าคุณเลือกที่จะฟังเสียงของจักรวาล ถ้าคุณเลือกที่จะหมั่นสังเกตสัญญาณจากจักรวาลนะคะ เพราะว่าจักรวาลจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่มันเป็นคุณจริงๆอย่างแน่นอนนั่นเองนะคะ ก็ถ้าใครที่มีความชื่นชอบนะคะ ในคลิป podcast นะคะของเฟิร์นนะ ก็สามารถที่จะกดติดตามกันเอาไว้ได้นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มีอะไรที่อยากจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ได้นะ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวเฟิร์นมาตอบให้นะคะ ทุกคนค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็พระเจ้าอวยพรจักรวาลนำทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกๆคนที่ได้มารับชมที่ได้มารับฟังคลิปนี้นะคะ แล้วก็เดินต่อไปนะคะกับจักรวาลนะคะ แล้วก็ให้คุณเลือกที่จะวางใจจักรวาลนะคะ เพราะคุณจะได้รับแต่ในสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่เหมาะสมคู่ควรกับความเป็นคุณอย่างแน่นอนเลยค่ะ